เอาอย่าเพิ่งลูก เอาเริ่มได้
งั้น
Action
เอาสกิลไปก่อนเลยสกิล
Demon Slayer อี พี หนึ่ง Action
ไอ้ ไม่ได้
เว้ย
โอ้ยมาใจอ่านสกิล
ตั้งยังไงอ่ะนี่อันนี้คุณคือใคร แนะนำตัว
เสาหลักแมลง
บอกชื่อด้วยค่ะ
เสาหลักแมลง
ชิโนบุ
ชิโนกุ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชิโนกุ
แล้วดาบของเธออยู่ไหน
ดาบของฉัน
ใช่ เธอมีวิชาอะไรบ้าง
วิชาฝึก
เธอมีกระบวนท่าอะไรบ้างไหนเธอลองใช้ให้ดูสักหน่อยสิ
กระบวนท่าที่หนึ่งเหรอ ถ้าผีมันมาเอ้ยอสูรมันมาฉันจะจัดการแบบนี้ โย ดา
อย่าทำกล้องลูก ไม่เหมาะสมค่ะ
แล้ว แล้วถ้าปีศาจมันทำแบบนี้แล้วก็ ผีมันอยู่บ้าน
สเกลเป็นเนสโกะ
อะไรกันเนี่ย
ดาบ
ไหนอ่ะแนะนำตัวหน่อยใครเป็นใครคะ โอ้ยดูคนแรกสิ
ผีอยู่บนหลังพี่ เอวะ เอวะ ผีอยู่หน้าพี่เอวะ เออตายแล้ว
น้องสเกลพูดไทยได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอคะ
แต่เราพูดไทยได้ไหม
<laughs>
ที่พูดอยู่นั่นไม่ใช่พูดไทยเหรอคะ
ไหนลองแนะนำตัวเป็น
พี่เอวะ อะไร พี่ก็ไม่พี่ก็มันว่าพี่เอวะ อะไรเหรอพี่ ก็เป็นว่าพี่เอวะ
นั่นคือเนสโกะลูก
โอ๊ย
เนสโกะเธอเป็นอะไร อ๋อเธอไม่ใช่เนสโกะเธอเป็นชิโนบุ
แต่เกี้ยพินก็หัวหน้าหน้าอาม่าตี เจ็บ
เธอโดนดาบของเธอเองเหรอ
มาใช่แล้ววันนี้ เดี๋ยว เอามีดแทงท้อง
ไหนชิโนบุลองยืนคู่กับ อันนี้ดิ อะไรนะเนสโกะสิอย่าเล่นอย่างนี้สิลูก
อย่า แทงปุ่มแล้ว แทงปุ่มแล้วก็อยาก พี่วะ
ไหนเรามาดูยืนคู่กันหน่อยซิดูว่าสูงกันเท่าไหร่ละ
พี่อยู่บนหัวพี่วะ
ไหนลองยืนคู่กันซิว่าสูงใครสูงเท่าไหร่ละโอ้เป็นยังอัน พี่ว่าอย่างเงี้ยอันน่ะลูก
พี่วะพี่อยู่บนหัวพี่วะ
พาไปยืนข้างกันหน่อยแล้วลูกพ่ออยากดูว่าสูงเท่าไหร่กันละ
โอ้ยเย้
ไหนลองถอดหมวกแล้วยืนข้างกันหน่อยสิคะลูก พ่อขอดูหน่อย
ว่าใครสวยกว่านั้น
เต้ถ่าย ถ่ายรูปด้วยกันย้ำไงจะได้
โอ้ย
เอามาพอลูกกอดกันดีๆ
อีว่าสุหัว ว่าใครสวยกว่านั้น
เออ
ว่าใครสวยกว่านั้น ตะกี้แม่ป๊าป๊า
กอดแอลกันแน่กอดแอลลูก
มาใกล้ๆพ่อนี่ มายืนแถวๆหน้าพัดลมนี่เอออย่างเงี้ยนะลูก
ว่าใคร
ต่อ
เอออันน่ะ
เอ หนึ่งสองสามยิ้มสวยๆนะหนึ่งสองสาม น้องเกียวยิ้มสวยๆลูกหนึ่งสองสามพี่ว่ายิ้มสวยๆหนึ่งสองสามเจ๊ สวยมากค่ะทั้งคู่เลยน่ารักมากเลย
จะไปหอมแก้มกัน
หอมแก้มกันโอเคอ่ะพร้อมนะ
เอาใช่
เดี๋ยวหมวกจะจกกันแล้วจ้ะน้องเกียวกับหมวกน้องกันลูก เออนะเท่ดีนะกำมี
แต่ไม่เลยจ้ะ โอ้ยหาหน่อย
เออ
หอมแก้มกันป้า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 กันนะ
ยืนข้างกันมาได้กับป๊อก็ได้ เพราะหลายๆท่า อืม
อ่าหนึ่งสองสามเจ๊โอ้ยน่ารักอ่ะน้องไอวาเอาหมวกพี่วาหมวกขึ้นหน่อยลูกมันบังหน้าลูก เออเออประมาณนั้นแหละโอเค อ่ายืนข้างกันอีกหน่อยหนึ่งไอ้เท้าเอว นี่ เท้าเอวมองกล้องค่ะ หนึ่งสองสามเจ๊อ้าว
ยิ้มสวยๆด้วยนะ
ยิ้มสวยๆให้กันนะ
โอ้
มันมาจากไหนเนี่ย
มันมาจากรูมาขุดรูขึ้นมา
อ๋อรูม รูไม้ไผ่เหรอ เมื่อกี้ไงเมื่อกี้โดนกระแทกไม้ไผ่กระแทกไง
ไม่ไม่ บอกว่ารู รูยังรูไม่ไผ่ก็รูตรงนั้นแหละ
ก็แน่รูตรงนั้นแต่ว่าไม้ไผ่กระแทกตรงนั้นไง
มันมีตั้งนานแล้วนะ
หรอมันตกใจหรือเปล่ามันขึ้นมาเนี่ย
มันตกใจมันก็หนีสิจ๊ะ
เนี่ยน้องน้องบามกำลังเข้ารูเนี่ยลูก
ให้ลูกอีก ให้ลูกจ้างหนังสือ
ให้ลูก
ให้ลูกจ้างหนังสือแล้วพี่วะพี่วะเอาเนี่ยลูกเอานี่
ฮะโอเคมาเลือกหนังสือมาคนละหนึ่งเล่มค่ะมาถ่ายรูปคู่หน่อย
เอาอันนี้ เอ๊ะจะเอานี่โลมา
อ่าเว้นมดหน่อยหนึ่งอ้าวพร้อมนะคะ หนึ่งสองสาม หาถอยไปอีกนิดนึงค่ะ อ่าพร้อมนะคะ หนึ่งสองสาม อ้าวอ่าโชว์หนังสือหน่อย ชี้หนังสือหน่อยค่ะว่าอยากให้ชี้หนังสืออะไรกันมีหนังสืออะไรกันชี้ตรงหนังสือหน่อยค่ะ อ่าน้องเกียวชี้ตรงหนังสือโลมากับอะไรนะ แมวและหมาเหรอคะ อ้าวนะคะอ่าทุกคนมองกล้องนะคะหนึ่งสองสาม เชะอ้าวมองกล้องค่ะเชะ เชะ เชะโอ้โหสุดยอดมากทำหน้าหมูด้วย
ไข่
พี่เอวาทำหน้าหมู
โอ้ยเดี๋ยวก็สามตัว อุ้ยสามตัวก่อน
ทุกคน ไปหาดินน้ำมันหาอะไรมาเร็วเดี๋ยวเราจะอุดรูมัน มาปฏิบัติการใหม่
หาอะไรอีกล่ะ
ปฏิบัติการ ปฏิบัติการอุดรู อ๋อรู้ละใครมีเทียนบ้าง
ฮะ หนูไม่มี หนูก็ไม่มี แต่หนู
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมา
เอวา
ติดตามกันตอนต่อไปกันตอนนี้เราจะทำภารกิจอุดรู
ใช่
ยุงเออไม่ใช่อุดรูมดครับ
ลูกแก้ว